มันเบ้าอยู่นี่กับมันว่าอยู่นี่ในรถไว้แห้งมันว่า
สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาเบิ้ง รถไถดันก็กระถินหน่อยครับ พาเบิ้งก็กระถินหน่อยครับเนี่ย สิลงมาครับนี่ก็กระถินหน่อยก็บักขามก็บักขามก็กระถินก็บักขามครับ เออไม่ได้ก็กระถินครับ เอาเอา เอา เอา เอาเอา ออกวะออกวะ โอ้โหโอ้โห เอา แรงมาพันเหลืองครับปั้นล้อปั้นล้อใส่เข้าไป เอาออกวะออกวะ เอา ข้างสวนมาวัน ข้างสวนมา เบียดกันเขาเบียดกันหาที่มาหาที่มาแล้วครับเอาเอา บอรอด ยังอีกยังอีกบอรอดครับบอรอด เอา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  กันบ่ออกกระขาครับบานี้เอาเอา ขาดเครื่องครับขาดเครื่องไปเลยครับ <laughs> พอ <laughs> คลิปนี้ก็ไว้สักนิดนะครับ